สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน เช้านี้ก็ อากาศก็ ไม่ค่อยถือว่าจะดีเท่าไหร่นะครับ ฝนตกแต่เช้าเลยนะครับ นี่อยู่ในช่วงปลายหนาวนะ ปลายหนาวฝนตกแต่เช้าเลยนะ มันโลกเราทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมกำลัง เดินทางนะครับ ยามเช้าก็ประมาณแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะครับ ที่ผมจะ ขึ้นยอดดอยอินทนนท์นะครับ ก็ช่วงนี้ช่วงแบบ ฟื้นฟูร่างกายนิดหนึ่งนะครับ โอ้เช้านี้รถเยอะมากๆเลยนะเพื่อนๆ โอเค เมื่อกี้ก็ขับรถมานะครับ มีรถชนกันด้วยนะเพื่อนๆ ตรง สี่แยกตรงนี้นะครับ ยังมีอยู่เลยนี่เขาชนกัน รถติดเลยนะเพื่อนๆ จะหน้าหนาวก็ไม่เชิงนะ <laughs> ช่วงนี้ ฝนตกแต่เช้าเลยในการเดินทาง ก็คลิปนี้นะครับก็ มาเจอเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามกด Subscribe แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ช่องผมนะครับ ก็ เป็นช่องเล็กๆนะครับ ที่ ชอบแบบ พาเพื่อนๆนะครับ ไปเที่ยวที่ต่างๆนะครับ ที่คนไม่ค่อยรู้จักนะครับ ก็เป็นช่องเล็กๆน้องใหม่นะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ เช้านี้นะครับ ผมอยู่บนถนนเส้น 331 นะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับ ก็ มีฝนนะครับ เพิ่งหยุดไปนะครับ แล้วก็ หมอกก็ค่อนข้างหนานะครับ เช้านี้นะครับ หมอกหรือว่า ฝุ่น PM หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ประมาณนี้ยามเช้านะครับ ครับ ที่ชลบุรี นะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็เป็นอยู่ในช่วงที่เทศกาลปีใหม่นะครับ ผู้คนก็กลับบ้านกันนะครับ ก็เริ่มกลับมาสู่ในช่วงภาวะปกติแล้วล่ะ คนก็เริ่มกลับมาทำงานแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมเองก็ อยู่ในช่วงที่ฟื้นฟูร่างกายนะ ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ตรงที่นี่นะครับเขาเรียกว่า หนองไผ่แก้วนะครับ บ้านบึงชลบุรีนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็น ลูกหลานคนจีนนะครับ ผู้ที่มาอาศัยอยู่ ที่นี่นะครับ แล้วก็ปะปนกันไปนะครับ ก็ที่นี่นะครับก็จะมี พวก บริษัทต่างๆนะครับที่ มีแรงงานต่างชาตินะครับ ที่เข้ามาทำงานที่นี่นะครับ ก็จะมีเยอะนะฮะ มันก็หลายๆสัญชาตินะครับสำหรับ จุดนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ เล่าสู่กันฟังกับถนนเส้น 331 นะครับ มาถึงตรงนี้ก็รู้สึกว่า หมอกก็หนาปกคลุมน่าจะทั่วบ้านบึงเลยล่ะ นะครับ ใครเคยมาบ้านบึงยังครับ หรือว่าใครยังไม่เคยเข้ามานะครับ บ้านบึงนะครับ หน้าตาเพื่อนๆเห็นหน้าตาที่เพื่อนๆคิดไว้นะครับ จินตนาการกันแบบไหนเอ่ย คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะ ว่า บ้านเมืองที่นี่ก็ประมาณแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ก็ผู้คนที่นี่ก็จะเป็น คนไทยเชื้อสายจีนนะครับ ที่ เข้ามาอยู่ หลายปีแล้วล่ะนะครับ หลายร้อยปีแล้วล่ะ เพราะว่าตั้งแต่บรรพบุรุษอาม่าอากงอาอะไรต่างๆนะครับ ที่ล้มหายตายจากกันไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็ผู้คนที่นี่ก็ จะมี สัญชาติไทย นะครับคนแล้วก็เชื้อสายจีนด้วยนะประมาณนี้ มาถึงตรงนี้นะครับ โอ้โหฝนตก ตกทั่วเลยนะเพื่อนๆ ชีวิตประจำวันผมก็เดินทางแบบนี้นะตลอดนะเพื่อนๆนะฮะ ช่วงนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้รู้สึกว่า มันเรา ร่างกายเราอยากจะพักผ่อนเนาะเพราะว่า หนึ่งเราทำงานเยอะนะครับ แล้วก็สองนะครับ ช่วงนี้ก็ หาโอกาสพักผ่อนน้อยนะครับ ผมก็เลย จะพักผ่อนแบบ ไปดอยอินทนนท์ ทำตามความฝันของผมนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เหลือไม่กี่วันแล้ว ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนะเพื่อนๆ เพราะว่าเรานับวัน กำลังจะขึ้นไป บนยอดดอยอินทนนท์นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปบรรยากาศอะไรมาให้เพื่อนๆได้ดูตลอดนะครับ โอ้โหแต่วันนี้ ถนนที่นี่นะครับ ถ้าบอกไว้ก่อนนะเส้น331เนี่ย ไอ้เส้น ไม่ใช่331เส้น344เนี่ย ถ้า วันไหนฝนตกเนี่ย ถนนมักจะลื่นเป็นพิเศษแล้วก็ จะเกิดอุบัติเหตุ ด้วยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่มาใช้เส้นทางนี้นะ ก็ ขับขี่รถด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับ เพราะว่า ส่วนตัวผมเนี่ย ผมเห็นอุบัติเหตุจนชินแล้วล่ะ นะครับ ทุกๆครั้งที่ฝนตกเนี่ย นะครับ ถามว่าไม่อยากจะให้มีใครเกิดอุบัติเหตุหรอกครับ นะครับ คลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าใครใช้เส้นทางนี้ก็ ระมัดระวังกันด้วยนะ หรือว่าถ้าผ่านมาแถวๆนี้นะครับ ก็มาทักทายกันได้นะครับ ผมเองก็อยู่แถวๆบ้านบึงชลบุรีนี่แหละนะครับ ทักทายกันได้หรือว่าเอ้ย เล่าสู่กันฟังว่าประสบการณ์เดินทางของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย ผมแล้วพอลาสมมติว่าใครมาเจอ กันอะไรเงี้ยผมอยากถามเขาเฮ้ยคุณมี การท่องเที่ยวในชีวิตคุณเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปจุดนู้นจุดนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ ผู้คนที่คุณไปเขามีนิสัยกันยังไงกันบ้าง แล้วก็ทำให้คุณมีความสุขอะไรกันอย่างไรอะไรเงี้ยผมชอบถามเพื่อนๆนะ สำหรับเพื่อนๆที่ว่าไปเที่ยว สถานที่ต่างๆนะครับ ผมว่าเมืองไทยมันเป็นอะไรที่มันมีเสน่ห์นะในการเดินทางนะ ไม่ใช่เฉพาะว่าคนไทย เราที่เข้ามา ไปเที่ยวจุดนู้นจุดนี้ นะครับ ต่างชาติก็เองก็อยากจะมาใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยของเราเหมือนกันนะ ครับ บางคนเนี่ย ผมจะเล่าให้ฟังบางคนเนี่ยเขาอยากเปลี่ยนสัญชาติมาอยู่ประเทศไทยนะครับ เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยของกินอร่อยนะครับ ผู้คนก็ใจดีนะครับ แล้วก็ รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ เขาเรียกอะไร พวก โรงพยาบาลนะครับ ก็สะดวกสบายนะครับ มันมีอะไรที่ ครบทุกสิ่งนะครับ ที่ ชาวต่างชาติเขาอยากจะมาอยู่ในบ้านเรานะครับ เพราะบ้านเรามัน จุดนู้นจุดนี้มันน่าเที่ยวน่าอยู่น่าอาศัยกันเยอะนะครับ มาถึงแยกตรงนี้นะครับ ผมเองก็จะถึง ขับรถมาเรื่อยๆก็จะถึงหนองชากแล้วล่ะเพื่อนๆ นะครับ หนองชากนี่ก็ ประมาณ มันจะเลี้ยวไปทางหัวกุญแจก็ได้นะครับ แล้วก็เลี้ยวไปทาง ถ้าตรงไปเนี่ยมันจะถ้าตรงไปเรื่อยๆนะมันจะไปโผล่ถึงบ้านบึงนะครับ แต่ถ้าเลี้ยวขวามันก็จะไป พนัสนิคมนะเพื่อนๆ กระจกผมอาจจะละลายหน่อยนะผมปัดกระจกก่อน เช้านี้ ทั้งฝนด้วยทั้งฝุ่นด้วยทั้งหมอกด้วยปะปนกันไปนะเพื่อนๆ <laughs> ไม่ว่ากันนะ ก่อนเดินทาง รู้สึกว่าหิวกาแฟตอนเช้าๆนะเพื่อนๆ ขับรถมาตอนเช้าๆแบบนี้ โทรถามแม่ ที่สุโขทัยแม่บอกว่าอยากกินอาหารทะเล ก็ เดี๋ยว กลับบ้านนะครับ กลับบ้านเดือนหน้าแล้วก็เดี๋ยว จะ ซื้ออาหารทะเลไปฝากแม่นะครับ แล้วก็ว่าจะเลยไปเชียงใหม่ด้วยแหละนะครับ ที่ว่าแผนเอาไว้นะ ก็สัญญากับเพื่อนๆในช่องแล้วนะครับ ว่าจะถ่าย มุมต่างๆของยอดดอยอินทนนท์มาให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูด้วยกันนะครับ ใกล้ถึงเวลาละตื่นเต้นนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ ผมก็ มา อัดวิดีโอแบบนี้ ตลอดนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคือผม ช่วงนี้รู้สึกว่ามันเหงาๆนะครับ เหงาๆก็เลยอัดวิดีโอนะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับ คงไม่เบื่อกันนะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ